การดับเหตุนั้น ฟังรู้เรื่องไหม เหมือนจะรู้เรื่องนะ แต่ตาดูลอยๆพี่ก่อน <laughs> เออ เราฟังไม่รู้เรื่องแต่อุปติสสะฟังรู้เรื่อง พอฟังเสร็จเรียบร้อยปุ๊บดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรม บังเกิดขึ้นกับท่านคือท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันณที่ตรงนั้นเอง อุ้ยดีใจมากบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นึกถึงพระโมคคัลลาเพื่อน ก็ไปหาพระโมคคัลลาพระโมคคัลลาเห็นพระสารีบุตรเดินมาแต่ไกลก็บอกว่าโอ้โหทำไมผิวพรรณวรรณะ เปล่งปลั่งขึ้นมาผิดหูผิดตาท่านบรรลุอมตะธรรมแล้วใช่ไหมรู้กันอีก ก็ถามว่าไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไงบรรลุ ท่านก็บอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุและการดับเหตุนั้น ฟังเสร็จปุ๊บ เข้าใจไหม เหมือนจะ <laughs> เหมือนจะเข้าใจนะตาลอยๆเหมือนเดิม เออพระโมคคัลลาหรือโกลิตะฟังเสร็จปุ๊บก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันณที่ตรงนั้นเหมือนกัน เราสองรอบแล้วนะ ยังไม่กระดิกกันใช่ไหม เอาอีกสักรอบไหม <laughs> เผื่อจะบรรลุขึ้นมาบ้างเลยนะ โอ้แปลกทีเดียวนะคนมีบุญเนี่ยนะ โอ้แล้วสองท่านนี้ก็เลยพาบริวารเลยนะทั้งสองร้อยห้าสิบมาบวช บวชเสร็จไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเหมือนกัน โอ้โหตอนนั้นพระอรหันต์เกิดมากมายทีเดียวนะ เยอะแยะทีเดียวเนี่ยมากมายก่ายกอง แล้วก็มีองค์อื่นๆเข้ามาสมทบอยู่เป็นระยะเช่นพระมหากัสสปะอย่างนี้เป็นต้น พระอานนท์นี้นะพระอนุรุทธะ พระกิมพิละพระ อุบาลีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะเข้ามาเรื่อยๆทยอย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 เข้ามาเนี่ย เพราะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นนะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาพระองค์ตามทีมเนี่ย พระองค์เจาะจงไปหาผู้มีบุญก่อน แล้วทีมพระองค์ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีทุกแบบเลย เป็นตั้งแต่พระภิกษุก็มี เป็นกษัตริย์ก็มีเช่นพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นนี่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันสบาย ชาวบ้านชาวเมืองเป็นพระโสดาบันไปแล้วหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น วันรุ่งขึ้นนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ลัทธิวันเนี่ยสวนตาลหนุ่มก็คือที่ที่แสดงธรรม ให้คนแสนกว่าคนนี่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ ท่านพักอยู่ที่นี่กับชฎิลทั้งพันเนี่ยวันรุ่งขึ้นลัทธิวันนี้อยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์สิบสองกิโล เราดูความมหัศจรรย์พุทธศาสนาเนี่ย สิบสองกิโลนี่ไกลไหม ไกลเกือบถึงดอนเมืองอ่ะจากเนี่ย แล้วทางจากราชคฤห์มา ลัทธิวันเนี่ยลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม มันก็คงไม่ใช่ทางเดินเรียงเดี่ยวเนาะ นะมันไม่ใช่ทางเดินเรียงเดี่ยวมันก็คงเป็นทางเช่นเกวียนผ่านไปผ่านมาได้ก็กว้างพอสมควร ในคัมภีร์ว่าไว้ว่าในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย ชาวบ้านชาวเมืองที่บรรลุธรรมหลังจากกลับบ้านไปแล้วก็ไปนั่งเล่าให้คนอื่นๆเขาฟัง คนอื่นๆก็แห่เฮโลกันมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาบอกว่าหัวขบวนเนี่ยถึง สวนตาลหนุ่มแล้วเนี่ย ท้ายขบวนยังอยู่ที่กรุงราชคฤห์อยู่เลย คนเยอะไหม เยอะ ตั้งแต่ราชคฤห์ไปสวนตาลหนุ่มสิบสองกิโลเมตรคนแน่นจนไม่มีที่จะ เบียดเสียด แน่นไปหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนานี่นะวันเดียวเลยนะเห็นไหมเนี่ยบึ้มเดียวเข้าไปในกรุงราชคฤห์นี่ คนมา หลายแสนเป็นล้านทีเดียวนะมาฟังธรรมกัน พอฟังธรรมเข้าแน่นอนก็ย่อมมีคนบรรลุธรรมเมื่อมีคนบรรลุธรรมก็แน่นอนก็มีคนออกบวชพอมีคนออกบวชก็แน่นอน ว่า คนที่ไม่เข้าใจก็จะเริ่มโวยวายแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจอเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะหลังจากที่พระองค์เทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มมีเสียงบ่นของชาวเมืองขึ้นมาว่า โอ้โหพระมหาสมณะนี้ ตัดตระกูลของฉันหมดเลยคือหมายความว่าไงหมายความว่าโอ้ยฉันก็มีลูกชายอยู่คนเดียว เมื่อวานมันไปฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยมันกลับมามันขอบวชเลย ออกบวชเรียบร้อยมีลูกคนเดียวเลี้ยงมาโตจนขนาดนี้ ก็ว่าจะฝากฝังฝากผีฝากไข้ซะหน่อยเอาบวชซะแล้ว บางคนแต่งงานไปแล้วแต่ว่าดูๆแล้วก็ครอบครัวก็ดูไม่ลำบากอะไรเท่าไหร่ก็โบกมือ bye bye สุดที่ love <laughs> พี่ไปก่อนนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะเอามาปลงผมออกบวช บ้านนั้นก็บวชบ้านนี้ก็บวช ชาวบ้านก็บ่นนี่ โวยวายกันใหญ่พระภิกษุสงฆ์ออกไปบิณฑบาตชาวบ้านโวยวายคนใส่บาตรก็มีนะ ไอ้พวกโวยวายคือพวกที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็กลับมาทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าค่ะเอาเอาไงดีเนี่ย เขาโวยวายกันขนาดนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเสียงโวยวายนี้จะหายไปภายในเจ็ดวันนี้โดยพุทธานุภาพนะ แล้วพระองค์ก็บอกว่าให้ไปบอกเขา ว่า พระองค์น่ะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่แสดงธรรม เล่าความจริงให้ฟังอ่ะ แล้วคนเหล่านั้นเขาก็ตัดสินใจของเขาเองมาบวช เพราะฉะนั้นเธอจะมาว่า พระตถาคตได้อย่างไรเนี่ยอืมพระองค์ไม่ได้ไปฉุดกระชากมานี่ เออคนเขามาเองเพราะเขาเข้าใจนะ นี่คือการสร้างทีมในยุคแรกๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะ มีข้อคิดที่น่าสนใจทีเดียวนะ คืออะไรบ้างหนึ่ง การจะทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาในระดับนี้ได้เนี่ย อันดับแรกเลย ตัวของผู้นำเนี่ยนะ ซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องมีเป้าหมายชัดเจนมากว่าจะทำอะไรนะ ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วปุ๊บ อืม หมดละไม่มีอะไรทำละเอาไงดี นั่งเพลินๆไปวันๆหนึ่ง อย่างนี้ก็คือไม่มีเป้าหมายอะไรแต่พระองค์ไม่พระองค์มีมโนปณิธาน จะขนสัตว์โลกกลับพระนิพพานให้หมดเป้าหมายใหญ่ไหม ใหญ่ พอเป้าหมายใหญ่ทีมต้องใหญ่ไหม ต้องใหญ่ ทีมที่ใหญ่เปล่าก็ไม่พอทีมนั้นก็จะต้อง รู้ด้วยว่าจะไปทำอะไรอ่ะ วิธีเดียวที่จะทำให้ทีมรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรก็ต้องทำให้ทีมนี้เข้าถึงสิ่งที่พระองค์จะไปสอนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นณตอนแรกของการเผยแผ่พุทธศาสนาจึงมีบุคคลผู้มีบุญจำนวนมาก ที่เข้ามาเป็นทีมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพร้อมที่จะออกเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะฉะนั้นผู้นำต้องเป้าหมายชัดเจนเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีเป้าหมายชัดเจนว่าจะขนสรรพสัตว์กลับสู่พระนิพพาน สองข้อคิด คือผู้นำนี่นะ ต้องปกครองทีมได้ด้วยนะ ไอ้คำว่าปกครองทีมได้ก็หมายความว่าทำยังไงให้ทีมยอมรับอ่ะ ซึ่งบุคคลอย่างนี้นะจะต้องมี ถ้อยคำนะถ้อยคำที่ทำให้ชาวบ้านเขายอมได้เนี่ยเช่นอะไรเช่นไปเจอปัญจวัคคีย์พระเจ้าบอกเราเคยกล่าวคำแบบนี้ไหม ปัญจวัคคีย์สะดุดกึก ไปเจอพระยสะ ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่วุ่นวายอ๋อยสะหยุดกึก เจอภัททวัคคีย์วิ่งเล่นกันอยู่ในไร่ฝ้ายเห็นหญิงคนนั้นไหมพระเจ้าค่ะเธอจะตามหญิงคนนั้นดีหรือ จะหาตัวในตัวดี หยุดกึก ต้องมีคำอะไรแบบเนี้ย คือหมายความว่าพระองค์รู้ว่าจะจัดการทีมงานของพระองค์ได้อย่างไร พูดไปแล้วคนพวกนี้ยอม อืมยอมพระองค์พอยอมพระองค์ก็ตั้งใจฟังพอตั้งใจฟังก็บรรลุธรรมพอบรรลุธรรมเข้าใจสิ่งที่พระองค์เข้าถึงก็เข้ามาเป็นทีมของพระองค์ ที่สามข้อคิด ทิฏฐิที่มากเกินไป จะทำให้พลาดจาก กุศลธรรมความดีงามเหมือนชฎิล จริงๆบริวารเนี่ยยอมหมดแล้วอยากบวชหมดแล้ว แต่หัวหน้าไม่ยอม เพราะทิฏฐิมานะเยอะเกินไป ตรงนี้บอกอะไรกับเราบ้างบอกว่าการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีจริง วิธีการก็มีอยู่ วันนี้ใครก็ตามที่ได้ยินได้ฟังแล้วยังไม่เชื่อเนี่ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังเอาไว้ก่อน แล้วหาทางพิสูจน์ให้ได้ พอพิสูจน์ได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหมดสงสัยเอง อย่าเอาแต่ดื้ออย่าเอาแต่มีทิฏฐิมาก เพราะตรงนี้จะตัดหนทางที่ทำให้เรา ไม่มีโอกาสได้พบความดีงามไม่มีโอกาสได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยแม้ยังปฏิบัติยังไม่ได้ผลมากเท่าไหร่ ก็ ให้ อย่าเพิ่งตัดสินใจไม่เชื่อนะ นี่เป็นข้อคิดจากชฎิล ถัดจากนั้นมา คือทีมที่พระองค์มุ่งหมายคือคนที่มีบุญมากๆเพราะต้องไปทำงานเช่นเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากทำคือทำให้คนเข้าถึงธรรม ดังนั้นพระสาวกที่จะไปสอนให้คนเข้าถึงธรรมได้พระสาวกก็ควรจะ เข้าถึงธรรมด้วยไม่งั้นก็ไม่รู้จะไปสอนอะไรเขา ข้อน่าสังเกตถัดมาตรงนี้สำคัญนะ คือทีมของพระองค์ในตอนแรกเนี่ยน่าสำน่าสังเกตมาก มีคุณสมบัติหลักๆนะลองดูนะหนึ่ง ทีมส่วนนี้ โดยมากอยู่ในวัยหนุ่ม โดยมากอยู่ในวัยหนุ่ม เช่นภัททวัคคี พระยสะกับเพื่อนๆอีกห้าสิบ แล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพระอานนท์พระอนุรุทธะอะไรจิปาถะหนุ่มๆทั้งนั้นนะ ชาวเมืองใน กรุงราชคฤห์ก็หนุ่มๆทั้งนั้นนะออกบวชกันเนี่ย พระโมคคัลลาพระสารีบุตรหนุ่มๆทั้งนั้นนะ แปลกไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาแต่คนหนุ่มเพราะ คนหนุ่มยัง แข็งแรง แข็งแรง เพราะฉะนั้นวัยที่ควรจะไปทำงานฟื้นฟูพุทธศาสนาคือวัยที่แข็งแรง อายุมากๆแล้วจะไปอ, ออกตะลุยเนี่ยนะมันยาก แต่อายุมากๆนี่จะนั่งทน คือนั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเนี่ย ก็จะนั่งทน <laughs> เออไม่ใช่ไม่เมื่อยนะเมื่อยแต่มันลุกไม่ไหวเนี่ยนะมันต้องมีคนมาหิ้วปีกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาวัยอย่างนี้ก็จะเป็นวัยที่ไม่ค่อยเหมาะแล้วเนี่ยนะ แม้แต่พวกเราจริงๆเราก็ดูเราก็ยัง นะ ยังอยู่ในวัยที่ <laughs> เหมาะแก่การ ฟื้นฟูพุทธศาสนาเนี่ย ส่องกระจกทีไรสวยทุกทียังสาวทุกทีไงนะ ก็เหมาะแก่การ ฟื้นฟูพระศาสนาโอ้หนุ่มวัยหนุ่มนะทีมงานพระองค์วัยหนุ่ม สอง มาจากตระกูลที่ดีสังเกตดู มาจากตระกูลที่ดี คือพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็ตระกูลพราหมณ์ตระกูลสูงนะ ภัททวัคคีนี่ก็ ตระกูลกษัตริย์ ยสกุมารเพื่อนๆตระกูลเศรษฐีนะ ชาวบ้านชาวเมืองที่เขาบอกมาตัดสกุลเขาตัดสกุลเขาเนี่ยนี่ก็ตระกูลดีๆกันเลยนะ สังเกตไหมว่าทีมงานตอนแรกต้อง perfect มากต้องสมบูรณ์มาก เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีคน ไม่เชื่อเยอะ จะมีคนรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ ไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ยแก่แล้วถึงมาบวช เพราะฉะนั้นก็ ไม่เท่าไหร่ นี่ตระกูล ยากจนอะไรอย่างนี้นะมาจากตระกูลต่ำ ตระกูลขอทงขอทานอะไรว่าไปโอ้พวกนี้ลำบากถึงมาบวชเพราะนั้นพูดอะไรไม่น่าฟัง ตระกูลดีสามความรู้ดี ความรู้ความสามารถดี พราหมณ์โกณฑัญญะความรู้เยอะไหมเยอะ ยสกุมารเป็นลูกเศรษฐีอย่างนี้ต้องมีความรู้มากไหมความรู้มาก ภัททวัคคีย์ลูกกษัตริย์ความรู้เยอะไหมความรู้เยอะ เห็นไหมฮะความรู้ดีเพราะพวกนี้ต้องไปทำหน้าที่สำคัญนะ เพราะนั้นต้องมีความรู้มีความสามารถพูดอะไรกับใครเขาจะได้รู้ว่าจะต้องพูดยังไงกับคนประเภทไหนอย่างไรดี ความรู้ต้องดี สี่ฐานะดีด้วยอ่าโดยมากรวยๆไม่ยากจนข้นแค้นนะ ถ้ายากจนมากนี่เขาก็จะดูถูกก็ได้ว่าอ๋อลำบากถึงมาบวช พอลำบากแล้วมาบวชมาบวชแล้วมาเที่ยวสอนฉันฉันยังรวยกว่าเนี่ย ไม่ฟังแต่พอแบบโอ้โห ทำไมเป็นเศรษฐีแล้วบวชทำไมเป็นลูกกษัตริย์แล้วบวช อย่างนี้พูดแล้วน่าฟังไหม น่าฟัง
น่าฟัง
ห้ามีชื่อเสียง อ่ามีชื่อเสียงคนรู้จักทั่วไปชฎิลนี่พันหนึ่งเดินเข้ามานี่ทั่วทั้งเมืองรู้จักหมด คนแบบนี้พูดแล้วน่าฟังไหมน่าฟัง
น่าฟัง
เพราะมีชื่อเสียง และในบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นนะที่สำคัญมากๆเลยต้องมีใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้สำคัญมากทีมงาน หมายความว่าประธานประธานคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับทีมงานคือเหมือนถ้าคิดเป็นบริษัทเนี่ยนะประธานกับคนในบริษัทมีใจดวงเดียวกัน พูดยังไงไปพร้อมกันหมดไปในทางเดียวกันใจดวงเดียวกัน อย่างนี้จึงจะทำงานไปด้วยกันได้โดยเฉพาะงานใหญ่ๆอย่างนี้ เคยมีอยู่ครั้งนึงนี่เราอยากจะรู้ว่าใจท่านเป็นดวง